ในสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่าพอใจ รู้จักสิ่งเหล่านี้ถึงขนาดนี้จึงจะเรียกว่ารู้จักตถาตา ในสิ่งที่เป็นสังขาร อย่างถูกต้องหรือว่าพอสมควร เดี๋ยวนี้เราไม่ เข้าถึงไอ้ความเป็นเช่นนั้น ของสิ่งเหล่านั้น จึงหลงรัก สิ่งที่ ดูน่ารัก แล้วก็หลงโกรธหลงเกลียดสิ่งที่ดูไม่น่ารัก จะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อะไรก็ดี ความโง่ของเรา ตรงที่ยังไม่เข้าถึงตถตานั่นแหละมันทำให้รักหรือทำให้เกลียด เราจึงมีของรักหรือของเกลียดอยู่ตลอดเวลา นี่เรามาดูกันให้ดีจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าตถาตานั่นน่ะ มันมีอยู่ในทุกสิ่ง แต่เราไม่เข้าถึงความจริงว่ามันมีอย่างนั้นมันเป็นเช่นนั้น กิเลสของเราทำให้เราโง่ไป จึงแบ่งแยกให้เป็นสิ่งที่น่ารักและไม่น่ารัก เป็นสิ่งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ จึงได้เกิดกิเลสแล้วเกิดเรื่องราวอีกมากมายเนื่องจากกิเลส นี่คือความทุกข์ ในโลกนี้ ในที่นี้เป็นอันสรุปได้ว่า ลักษณะ ของตถาตานั่น มีอยู่ ทั้งในสิ่งที่เป็นอสังขตะ และทั้งในสิ่งที่เป็นอสังขตะ ที่หมายความว่าท่านทั้งหลายเข้าใจคำว่าอสังขตะและสังขตะดีแล้ว จึงพูดรวบรัดว่าตถาตานั้นมีอยู่ในทั้งมีอยู่ทั้งในสิ่งที่เป็นอสังขตะและสังขตะ ที่เป็นอสังขตะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันก็มีความเป็นเช่นนั้นความเป็นเช่นนั้นของมันตามแบบนั้น ส่วนสิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งนี่มันก็มีความเป็นเช่นนั้นความเป็นเช่นนั้นของมันในลักษณะอย่างนั้น เป็นอันว่าเราเห็นลักษณะที่เป็นตถาตาได้ ทั้งในสิ่งที่เป็นอสังขตะและสิ่งที่เป็น สังขตะ เมื่อพูดถึงสังคตะ ก็หมายถึงในสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในโลก ที่มีอยู่อย่างรบกวนเราอยู่ตลอดเวลา เป็นที่ตั้งแห่งความหลง อยู่ตลอดเวลา เงินทองสิ่งของทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาสามีเกียรติยศ ความดีอะไรก็ตาม ที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่กับมนุษย์ ทำให้มนุษย์ปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลานี่คือสังคตะหรือสังขาร มันมีความเป็นเช่นนั้น ของมันอยู่ในนั้นดูดี ทีนี้ก็จะดู สิ่งที่เรียกว่าตถตาต่อไป ในรูปแบบ สำหรับปฏิบัติ เมื่อตถตามีทั้งในชั้นสูง คือชั้นอสังขตะการปฏิบัติก็มีทั้งในชั้นสูงคือเพื่อชั้นอสังขตะ และตถตามีในรูปแบบชั้นต่ำคือสังขารธรรมดาทั่วไปการปฏิบัติก็ยังมีในระดับทั่วๆไป การมองเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้น ตามกฎตามแบบ ของตถตา แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวว่าเป็นตน สลัดความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงได้ อย่างนี้เรียกว่าตถตาในรูปแบบของการปฏิบัติ ในทางศาสนา ชั้นสูงสุด ที่เป็นชั้นปรมัตถธรรม นั่นอย่างว่าไปนั่ง ประกอบความเพียร ทำวิปัสสนาทำปัญญาให้เห็นแจ้ง ในตถตาคือความเป็นเช่นนั้นของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง จนจิตหลุดพ้นไม่ยึดมั่นในสิ่งใดๆด้วยอุปาทานอีกต่อไป นี้เรียกว่าปฏิบัติตถาตา ในชั้นสูง คือชั้นปรมัตถ์ และเป็นชั้น หัวใจของศาสนา ได้ผลมา เป็นความหลุดพ้น คือเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นตถาคต คือผู้ที่ถึงตถาตาโดยแท้จริง